สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ว่า ไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าอยากจะเลี้ยงไก่ไว้กินไข่เองสำหรับคนเมืองอย่างเราๆ ภาพที่ตื่นเช้าขึ้นมาเก็บไข่ไก่ ที่วางเรียงรายอยู่บนฟางหญ้าในเล้าไก่ อาจจะดูเป็นสิ่งที่ปรากฏในหนังไม่ก็ในหนังสือนิทานเท่านั้น แต่คุณป้าหน่อย พอทิพย์เพชรโปลี แห่งร้านเฮลมีได้บอกเอาไว้ว่า คนเมืองก็สามารถเลี้ยงไก่ได้ และได้ลองทำเป็นตัวอย่างไว้ที่ บ้านสวนเรียนรู้เกษตรในเมือง Organic Way พื้นที่กระทัดรัดที่เป็นบ้านของเหล่าแม่ไก่ตัวอวบอ้วน โดยใช้หลักการสำคัญในการเลี้ยงสัตว์ที่อยู่ในวงจรออร์แกนิกก็คือ หนึ่ง เรื่องของอาหาร และ สอง เรื่องการจัดการที่ตอบโจทย์ธรรมชาติของสัตว์ที่เลี้ยง
เล้าไก่ออร์แกนิคเวย์ไม่ได้กว้างใหญ่ แต่สูงพอที่จะพาดคานไว้ให้เหล่าแม่ไก่ขึ้นไปนอนอยู่บนคานตามความชอบของมัน ถ้ามีพื้นที่รั้วล้อมรอบชิด ที่ก็สามารถเปิดเล้าให้มันออกมาเดินเล่นได้ทุกเย็นได้เช่นเดียวกัน
การเลี้ยงไก่ เราอาจสร้างกรงเล็ก ๆ ไว้ที่มุมบนหนึ่งของดาดฟ้าหรือระเบียงเล็ก ๆ ขอแค่มีอากาศถ่ายเท รักษาความสะอาดได้ง่าย และกรงต้องมีตาถี่มิดชิดเพื่อป้องกันงูและสัตว์บุกรุกเข้ามา
พันธุ์ไก่ไข่ที่นิยมนำมาเลี้ยงมีสามสายพันธุ์หลัก ๆ ที่แข็งแรง ไม่ค่อยเป็นโรค ไข่ดก และไม่กกไข่ คือ โรดไอแลนด์ บาร์พีดล็อก และเลกฮอร์น ซึ่งสายพันธุ์เหล่านี้ไข่จะออกมาสีขาวและฟองเล็ก
ลูกไก่เราจะใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณหกเดือน จนกว่าพวกมันจะโตเต็มวัยและไข่ให้เรากินวันละหนึ่งฟอง หลังจากนั้นประมาณครึ่งปี พวกมันจะเริ่มไข่น้อยลงจนกระทั่งหยุดไข่
อาหารไก่สำเร็จรูปมีวางขายทั่วไป เราสามารถผลิตอาหารไก่เองได้ โดยใช้หลักการง่ายๆ คือ มีสารอาหารตามโครงสร้างไข่ ถั่วเหลือง หรือข้าวโพดให้โปรตีน ส่วนผักจะช่วยเพิ่มไข่ขาว อาจมีพวกเปลือกหอยเพิ่มแคลเซียม หรือกระทั่งเศษอาหารจากครอบครัวเราก็เป็นอาหารให้มันได้
การให้อาหารไก่ควรให้อาหารไก่ในปริมาณที่พอดี ไม่ควรให้อาหารไก่เยอะจนเหลือทำให้ไก่กินไม่หมด และเกิดการหมักหมมภายในโรงเรือน ส่งผลให้ภายในโรงเรือนไม่สะอาด ส่งกลิ่นเหม็น และก่อให้เกิดโรคภายในโรงเรือนได้ค่ะ และควรมีการควบคุมสุขลักษณะภายในโรงเรือนอยู่เสมอ เพื่อช่วยลดโอกาสการเกิดโรคภายในโรงเรือนค่ะ
การเลี้ยงไก่คอยสังเกตว่าไก่ตัวไหนเริ่มซึม หงอนซีด ให้แยกตัวออกจากฝูง ตอนแรกอาจจะรักษาด้วยสมุนไพร เช่น ผสมฟ้าทะลายโจรหรือขมิ้นลงไปในน้ำดื่มให้มันกินก่อน แต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็สามารถอุ้มพาไปรักษาเหมือนพาแมวพาหมาไปรักษาได้ครับ